ปัญญา คือการมองเห็นทางออกในทุกสถานการณ์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดถึงคำคมสร้างแรงบันดาลใจ จากหนึ่งในนักปราชญ์และนักวางแผนที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์สามก๊ก นั่นก็คือ ขงเบ้ง คำคมของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูด แต่เป็นหลักการในการดำเนินชีวิต ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ คำคมนี้ของขงเบ้งสอนให้เราเห็นว่า ปัญญาคือการมองเห็นทางออกในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใด การมีปัญญาจะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหา และเผชิญหน้ากับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขงเบ้งเป็นนักวางแผนที่มีความชาญฉลาด และสามารถคิดแผนการรบที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน เขามักจะมองเห็นทางออกที่ผู้อื่นไม่เห็น และสามารถใช้ปัญญาของเขาในการนำพาทีมให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราสามารถนำคำคมนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยการมองหาทางออกในทุกสถานการณ์ และใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา การมีปัญญาจะช่วยให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทาย และทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ คำคมของขงเบ้งเป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา และเผชิญหน้ากับความท้าทาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ